สำหรับโรงเรียนบ้านไผ่ล้อมนะครับ การนำทีมของโค้ชตี้ที่ต้องบอกเลยครับว่าช่วงนี้ฟอร์มกำลังมาแรงครับล่าสุดก็เพิ่งจะไปคว้ารองแชมป์ครับในรุ่น U13 รายการ PKP Sport X นาพูนครับนะครับ จะมีผู้เล่นต่อไปนี้นะครับเบอร์1น้องปอนะครับเบอร์2น้องพีทเบอร์5น้องต้าเบอร์6น้องตามเบอร์8น้องกันเบอร์11น้องโชกุนเบอร์14น้องสิงโตเบอร์12น้องคิวเบอร์15น้องดิวเบอร์16น้องฟิวเบอร์17สกายแล้วก็มีอีกหนึ่งคนน้องเอิร์ธนะครับ เอาละครับเริ่มขึ้นนะครับครึ่งละ10 นาทีครับสำหรับ U14 ในรอบแรกนะครับ บุกจากขวาไปซ้ายนะครับจะเป็นไผ่ล้อมครับจากอำเภอรองครับ ส่วนเจ้าบ้านสวนเขื่อนครับเสื้อสีน้ำเงินบุกจากซ้ายไปขวา มาดูกันว่า จะเป็นอย่างไรครับ ไผ่ล้อมครับ ต้องบอกว่าปีนี้นี่ไผ่ล้อมนี่มาแรงครับ ถ้าอย่างเปิดตัวใหม่ๆเลยนะครับก็คือช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับ กับการ ไปแข่งขัน นู่นแหละครับที่เชียงใหม่ครับเอซิเกนฟุตซอลโนเอลครับ แล้วก็มาล่าสุดนี่นาปูนก็คว้ารองแชมป์ มาดูว่ารายการนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ปั๊มบอลกันทีหนึ่งครับ น้องต้าครับเอาละครับส่งมาที่สกาย มาที่ต้าเอาคืนหลังไป ที่น้องกันนะครับ ยาวยิงยาวไปก็ไม่มีอะไรครับ สวนเขื่อนมาแล้วครับ U14 นะครับรายชื่อผู้เล่นนะครับมีผู้เล่นต่อไปนี้ครับเบอร์20น้องเคนครับเบอร์30น้องโอนเบอร์2ซีแกรมเบอร์4น้องยีนเบอร์88แอนดริวเบอร์1น้องไบร์ทเบอร์13น้องทีนเบอร์4น้องไอซ์เบอร์8น้องต้นกล้าเบอร์6น้องฟุกและเบอร์13นินจาครับ เปิดไปปัดเซฟไปก่อนครับ ยังไม่ได้ซ้ำครับไผ่ล้อม ลุยต่อครับน้องกัน ส่งมาที่โชกุนโชกุนยิงยาวโหยไม่ตรงกรอบครับ นี่เป็น คู่ที่น่าจะคู่9แล้วนะครับ ในใบรายการนะครับ มีหนึ่งคู่ที่เรียกว่าเลื่อนขึ้นมานะครับแล้วก็แข่งขันไปเรียบร้อยนะครับต้องย้ำสกอร์อีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับโอ้โหเซฟไปได้แม่จะตามซ้ำไม่ทันครับน้องต้า ก็คู่เมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นสตอผัดทินนะครับก็ชนะท่าข้ามทีบีไป4-0นะครับ ก็เรียกว่าเลื่อนมาแข่งก่อนนะครับ ก็แข่งกันไปเรียบร้อยแล้ว เรามาชมคู่นี้ครับ เจ้าบ้านอย่างสวนเขื่อนจะทำอย่างไรครับ โอ้โหโคกรีไปมาอ้าวโห ชัดเจนครับไม่ต้องสืบเลยครับไปผลัดด้านหลังครับเป็นฟาวล์ โอ้โห หลักฐานคาตาเลยครับ เอาแล้วครับฟรีคิกครับ ฟรีคิกโดยหมายเลข10ครับ ยิงไปจังหวะนี้ปัดเซฟได้มีใครซ้ำหรือเปล่าเย่ไปเลยโอ้โห ไม่ตรงกรอบครับ เบอร์10เดี๋ยวนะไม่มีเขียนมานะเบอร์10นะครับ
เบอร์10นนท์
นนท์โอเคครับน้องนนท์นะครับ
เขียนให้ลืม
ไปต่อวิ่งแล้วครับสกายแต่ไม่ทันครับออกข้าง
ตาเดินบีบลูกทุ่มเดินบีบเลย
ภูมิบอลมาครับเตะติดน้องคิวครับ ภูมิบอลมาเกี่ยวไว้ได้ทำอย่างไรเอาโอ้คลิกไปมาครับ แอนดริวส่งมาโอ้โหจะไปให้น้องนนท์แต่บอลมันลั่นครับ โอ้แต่ขณะที่อากาศตอนนี้เริ่มจะร้อนๆแล้วครับตอนนี้ ขว้างบอลมา ไปต่อครับ น้องโอนอ้าวติด ต่อบอลไปมาครับไผ่ล้อม ยิงตีบล็อก น้องกัน ลุยแล้วครับน้องกันเปิดไปเอาแล้วครับโก1-0ครับน้องกันหมายเลข8ครับจากไผ่ล้อมครับ 1-0 นำไปก่อนแล้วนะครับไผ่ล้อมครับ โอ้โห จับบอลไม่ติดครับน้องเคน อ่ะไม่ใช่บอลนะ ดูขนาดด้วยนะขนาดไม่เหมือนกัน โอมบอลมาโอ้โห มาอยู่ใกล้ผู้บรรยายฮะ ไปทางอื่นครับอย่ามาแถวนี้ครับไปทางอื่นครับ นี่ครับ ติด ออก ภูมิบอลมามงไปทีเดิน เอาละครับ ไปต่อครับ นี่ครับแม่สกัดไปทีหนึ่ง ดูขนาดบอลด้วยนะฮะ บางทีบางการนี่บอลคล้ายกันแต่เบอร์ไม่เหมือนกันนะ บางทีอาจจะผิดขนาดนะครับเพราะว่า U12 กับ U14 นี่ขนาดบอลไม่เหมือนกันสกาย ไปต่อน้องต้า เอาละครับทำอย่างไรครับน้องต้าครับส่งมาที่สกาย สกายไปต่อปั๊มบอลกันทีหนึ่ง เอาละครับเปล่า ก็ได้ฟรีคิกครับ ไผ่ล้อม ในระยะที่โอ้โหหวังผลได้เลย
คิวเข้าไปเสาสองเลยสกายเสาแรกเลย ตาอยู่ฮันนะเร็วเร็วอยู่ฮันก่อนเด้อลูกอยู่ฮันก่อน
น้องกันครับ ปั่นมาโอ้โห ปัดเซฟไม่ได้ครับ ช็อตเด็ดเลย นี่ครับน้องไบร์ทครับ น่าจะไปหรือเปล่าเนี่ย เอาละครับน้องกัน ลองเย่ปัดเซฟอีกแล้วโอ้โห double save เลยครับ เอาไปออกทีเด็ดยังได้เลยนะครับเมื่อสักครู่นี้ สัปดาห์หน้านี่ทีเด็ดพิโซนี่7 วันรวดเลยนะครับชดเชยจาก2 วันที่ผ่านมาครับ
มาไกลทุ่มเร็ว เร็วไกลเร็ว
โอ้โห
ช่วยโอกาสเล่นเราลูก
ว่ากันต่อครับ น้องสกายเอามาที่น้องคิว ออก
ฟิวฟิวฟิว เดินขึ้นเดินขึ้น
นี่แหละครับโอ้โหทีมแกร่งครับจากอำเภอรองครับที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับไผ่ล้อมครับ โดยการทำทีมของโค้ชตี้ครับ ที่ต้องบอกว่าโอ้โห สร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาครับทุ่มผิดครับไปเข้าสนามครับ <laughs> ระวังนะครับ บางทีก้าวลึกไปหน่อยครับไปเข้าสนามนะครับกลายเป็นทุ่มผิดเลย เอาหาบอลแป๊บหนึ่งครับ บอล มาเลยบอลมาเลย บอลมาเลยให้เขาหาบอลก่อนนะมาแล้วครับบอลมาแล้วครับ ทุ่มบอล ฟาว สวนเขื่อนก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับเพราะตามแค่ลูกเดียวอยู่ จัดยิงโดยน้องนนท์ ปั่นไปมีฉลับหน่อยๆครับแล้วก็โอ้โหหลุดมือครับลาบอลไม่ได้ น้องป๋อครับ ไปแล้ว น้องกัน ฟาว ได้ฟรีคิกครับ เอาละครับฟรีคิกน้องกันครับ ป่านมามีแฉลบหน่อยครับเตะมุม ฟรีคิกครับเข้าไปใส่สิครับเตะมุมนะครับมาแล้วครับ เอาละครับน้องกันปั๊มบอลกันทีเดิง ลื่นครับไปแล้วครับน้องนนท์ ติด เบียดไปทีเดิงออกข้าง หมดไปแล้ว ไปว่าสวนเขื่อนอะคาเดมี่สวนเขื่อนอะคาเดมี่ครับ ตามโรงเรียนบ้านไผ่ล้อม0-1ครับ เอาละครับชมกันต่อครับ ต่อบอกว่านี่เป็นรายการต้อนรับเปิดเทอมเลยนะครับ PKP Sport X สวนเขื่อน Summer ครับยิงไปติดเซฟนะครับ ชื่อว่า Summer ครับแต่ตอนนี้นะหน้าฝนแล้วครับ โอ้กลายเป็นเรียกว่า ช่วงเปิดเทอมแบบนี้ครับ มีรายการบอลเด็กประเดิมเลยครับในเดือนพฤษภาคมแบบนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้านี้ก็รู้สึกจะมีอีกหลายๆรายการเลยครับก็รอติดตามข่าวกันได้นะครับ ก็ติดตามข่าวทาง BEWZONE ได้ครับเดี๋ยวมีรายการใหม่ๆเราจะอัปเดตให้ทราบนะครับ ทุ่มบอลมาครับไผ่ล้อมครับปัดเซฟไว้ได้ ออกข้างไปทีหนึ่ง ทุ่มบอลเบาๆมา ไปแล้วครับโอ้โหยิงแปกไปหน่อย ลุยต่อครับ ออก นี่ครับน้องดิวนะครับ เบอร์15ติดสกาย มาที่กัน การล็อกหนึ่งทีแล้วเจ๊โอ้โหกู ของแท้เลยครับเบอร์8น้องกันจากไผ่ล้อมครับหนีต่อครับ 2-0 โอ้โห วันนี้เลยครับแบบมีประกวดประตูสุดสวยนี่โอ้โหกรรมการคิดหนักเลยครับเพราะมีหลายช็อตเลยครับวันนี้ เอาลุยกันต่อครับท่านผู้ชม ออก ทุ่มบอลมา น้องกันส่งมาที่ดิวแล้วไปต่อครับ เปิดไปไม่มีอะไรครับออก เปิด12นี่น้องคิว ส่งมาที่คิว ไปที่ฟิวไปไหนแล้วครับโอ้โห ออกนอกสนามไปเลยครับ บอล มาบอลมาเลยครับ ไปต่อครับ รับบอลไม่ได้ครับน้องป๋อครับป๋อที่ประเภทเซฟเก่งนะครับถ้าใครดู SCN นี่โอ้โหเซฟเก่งมากเลย ตอนแข่งรอบคัดเลือกจังหวัดแพร่นะครับ โชกุนขืนหลังไปที่น้องป๋อ มาที่โชกุน โชกุนไปที่น้องดิวแล้วกันแล้วก็ต่อบอลมา ที่คิว โดนเตะทิ้งออกไปครับ น้องยีน สำหรับคู่ต่อไปก็ต่อเนื่องกันเลยนะครับ U14 ครับตอนนี้4กับช่องลมมาแล้วครับช่องลมนี่จากเด่นชัยนะครับ ติดตามกันได้ครับคู่ต่อไปนะครับ U14 ครับ กอรีซีนัดที่2ครับช่องลมนัดแรก ทำอย่างไรครับเปิดไปก็รับบอลครับ ขว้างบอลมา ไปแล้วน้องนนท์ จะหาประตูตีไข่แตกได้หรือไม่ครับ โอ้โห เตะขึ้นมาครับหลับบอลไว้ได้ เอาหวดยาวๆมาเลย นี่ครับน้องยีนไปที่แอนดริว เอาแล้วไปต่อโดนหวดไปโมงเข้าไปครับ แอนดริว ส่งมาเอาจับบอลไม่ติดครับน้องนนท์ออกข้าง ทุ่มบอลมา น้องกัน ติด ทุ่มบอลครับ น้องดิวครับ เปิดไปปีลอยอยู่แล้วครับน้องฟิวยิงไม่ยิงยิงติดบล็อกครับได้แต่มุม คู่ต่อไปนะครับกอรี่ซีกับช่องลมซิตี้นะครับช่องลมนี่อาจจะยังไม่ได้ ตัวหลักฐานนะครับก็อย่าลืมนำบัตรประชาชนมาตัวหลักฐานด้วยนะครับ ที่ทางฝั่งกองบริการนะครับ เพราะว่าช่องลมนี่แข่งนัดแรกครับ เอาแล้วยิงตีบล็อกครับ โอ้โห บอลไปหาฝั่งคนดูของเมียโกไสเลยครับ รับบอลไปได้ เตะขึ้นมา เดี๋ยวดูช่องลมกันครับในรูปแบบบอลเด็กครับจะเป็นอย่างไร ช่องลมนี่เท่าที่เห็นนี่ก็จะเห็นแต่รุ่นประชาชนครับแต่มาดูรุ่นบอลเด็กครับสำหรับช่องลม แต่ดูคู่นี้ก่อนนะครับ สวนเขื่อนกับไผ่ล้อม ฟาว เตะยาวขึ้นมาโมงไปทีหนึ่ง ถามอย่างไรครับน้องดิวตามไปเล่นบอล ไปที่น้องกัน ยังไม่ได้ยิงครับเอาบาดเซฟออกหลังเป็นเตะมุม ไปต่อครับ ตอนนี้ยังอยู่แถวมุมอยู่ครับ เตะขึ้นมายังแล้วก็หวดยาวเลยครับ โหม่งเข้าไปครับออกข้าง ทุ่มบอลมาจับบอลเอามาที่แอนดริวครับไปต่อครับ ออกข้าง ทุ่มบอลมาที่น้องนนท์ติดครับ เอาจะเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับ อ๋อยังครับ อ้าวเตะยาวๆไปครับจังหวะนี้ ออก โอ้ถือว่าไผ่ล้อมนี่ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างต่อเนื่องเลยครับ ถือว่าการทำทีมนี่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ ในขณะที่สวนเขื่อนก็ทำเต็มที่แล้วครับแต่ก็ยังมีโอกาสแก้ตัวครับในนัดต่อๆไป น้องฟิล ยิงเรียบร้อยโอ้โห ผู้รักษาประตูทำได้แค่มองครับเป็นหมายเลข16น้องฟิลครับจากไผ่ล้อมครับ 3-0 เอาละครับ ไปต่อครับ โมงไปทีหนึ่ง หวดเข้าไปครับ เอาทำอย่างไร ออกหลัง คืนหลังไปครับ เตะเข้าไปครับน้องป๋อครับ ออกข้าง เอาทุ่มบอลครับ ทุ่มบอลมา ออกข้าง
ในวงในสี่เหลี่ยมเลยไปเลย ออกไหนก็ได้เข้าตรงนี้ เรียกออกไหนก็ได้
เอาละครับทุ่มบอลมาครับไผ่ล้อม เตะไปครับคือหลังไปที่น้องป๋อครับหมดเวลา เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้นัดหน้า <laughs> เดี๋ยวไว้นัดหน้าก็แปลว่าสวนเขื่อนครับแพ้ให้กับบ้านไผ่ล้อมไป0-3โอ้คนเปลี่ยนตัว แหมยังไม่ได้เล่นเลยครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไว้นัดหน้าครับ